ครับ วันนี้มาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเที่ยงคืน นิดๆอ่ะ เที่ยงคืนสิบสองนาที วันนี้ตั้งใจจะมาดูทองนะ เนี่ย ทองว่าไปถึงไหนแล้ว ทองมันอยู่ที่สองศูนย์สองสามจุดเก้าอ่ะ เหมือนจะขึ้นมาเลยนะ อ่า จริงด้วยขึ้นมา ขึ้นมาจากตอนกลางวันอ่ะ ได้จากตอนช่วงเย็นๆอ่ะ ขึ้นมา สองศูนย์สองสี่ นะ ก็ ก็คิดว่าไอ้ตัวเนี้ย จี เอฟ สิบ เจ ยี่สิบสี่ อ่ะ เดี๋ยวจะปิดที่ ที่ราคา จี โอ เอช ยี่สิบสี่ เนี่ย ประมาณสัก สองศูนย์สามห้า นะ ต้องขึ้นไปถึงอีก อีกสัก อีกสักสิบเหรียญน่ะ สิบ สิบเอ็ดเหรียญน่ะ เดี๋ยวจะปิด ปิด จะปิดตัวบนแทนอะไรเงี้ย ปิดตัวเนี้ยที่เพิ่งซื้อมา เพราะว่าเพิ่งลองไปเมื่อไม่กี่วันน่ะ จำไม่ได้แล้ววันไหน อาทิตย์นี้แหละ วันอังคารอะไรเงี้ย คิดว่าจะปิดตัวนี้นะ ส่วน จี โอ เอช ยี่สิบสี่ เนี่ย ก็คิดว่าคง คงไม่ทำอะไรความจริง อันนี้มันถือยาวอยู่แล้ว ไอ้ จี โอ เอช ยี่สิบสี่ ถือมาตั้งแต่ตอนช่วงนี้แล้ว ตั้งแต่ช่วงโควิดอ่ะ ซื้อมาเรื่อยๆตั้งแต่ หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อย ถึง พันเจ็ดร้อย แปดร้อย ซื้อมาเรื่อยๆ ตอนที่มันลงๆอ่ะ แล้วก็ แล้วก็ผลัดสัญญามาเรื่อยๆ คือมันต้อง roll over นะ ต้องเปลี่ยนสัญญาเพราะมันจะหมดอายุทุกๆสามเดือนไง เปลี่ยนมาเรื่อยๆ แต่ แต่พอเปลี่ยนมาเรื่อยๆ อันนี้รอบล่าสุดเปลี่ยนเดือนธันวาไง ปลายเดือนธันวาแล้วมัน แล้วมันลงไง มันลงจากเดือนธันวา แต่ก่อนมันอยู่ สองพันหนึ่ง นะ ตอนช่วงเดือนธันวา แล้วมันลงมาเหลือเท่าเนี้ย สองพันยี่สิบ รวดเร็วนะ เนี่ย ความจริงก็จะปิดตัวเนี้ย วางแผนอะ จะเพิ่งซื้อไปจะปิดตัวเนี้ย ก็เล่นอย่างเงี้ยมาไม่มีอะไรหรอก ก็คือกำไร กำไรเรื่อยนะ ตั้งแต่โควิดมาก็กำไรประมาณ ไม่รู้เท่าไหร่ต้องไปดู แต่ไม่ถึงล้านอะ หลักแสนนี่แหละ แต่ไม่ถึงล้าน สำหรับทองนะ สำหรับแอดมินน่ะ แอดมินช่องมารูโกะอะ ก็คือกำไรทองอะ เป็นหลักแสน ตัวเลขหลักแสน แต่ว่าถ้านับตามมูลค่าของมันเนี่ย ลงทุนประมาณ สามล้านสามนะ ห้าสัญญานี่ก็เท่ากับมูลค่าสามล้านนะ เท่ากับเราถือทองอ่ะ ประมาณสามล้าน สามล้านบาทอ่ะ เนี่ย ความจริงแอดมินตั้งใจจะถือทองอ่ะ ให้ประมาณ คือไม่ใช่อะไรหรอก ถือแบบควรจะมีสำหรับทองอ่ะ ควรจะมีลงทุนไว้ติดไม้ติดปลายมือไว้บ้าง เพราะว่าเวลาเกิดสงครามเกิดอะไรเงี้ย มันอาจจะขึ้นก็ได้อะไรเงี้ย มันเหมือนกระจายความเสี่ยงอ่ะ ทองเราก็ต้องมีไว้บ้าง เหมือนเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งที่เราต้องมีไว้อ่ะ เผื่อเวลาแบบเกิดสงครามก็ขึ้นจะฉู่เลยนะ อะไรเงี้ย ก็จะได้มี ก็จะได้มีกำไรทางนี้ได้บ้างอะไรเงี้ย คือหลักๆของการมีทองอ่ะ ที่ซื้อทองไว้ก็คือกระจายความเสี่ยง แต่ขณะเดียวกันกระจายความเสี่ยง แล้วก็เอาทองที่เรามีมาขายได้อะไรเงี้ย คิดไว้อย่างนั้นนะ ก็เลยช่วง ช่วงที่มันเกิดโควิด ก็เลยได้ซื้อทองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย จนสะสม จน จนมีห้าสัญญาแล้ว ก็แนวโน้มก็คงจะซื้อให้มันเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อทีเดียวก็คือรอจังหวะอะไรเงี้ย ลงมาย่อๆให้ซื้อเพิ่มอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ แล้วก็ขึ้นไปก็อาจจะทยอย ทยอยออก ทยอยขายอะไรเงี้ย ทองทองส่วนใหญ่อะวิธีการซื้อนะวิธีการทำกำไรนะที่ได้มาก็คือว่าลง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 อ่ะก็ทยอยหยอดไปทีละเหรียญเหรียญเหรียญอ่ะหยอดไปทีละสัญญา เออ ลงมาสามสิบจุดอาจจะหยอดไปทีนึงลงมาอีกสามสิบอะไรเงี้ยค่อยๆหยอด แล้วมันแล้วมันเป็นอย่างนี้นะพอลงลงลงทำเหมือนโลกจะแตกอ่ะมันทำเหมือนสงครามจะเกิดอ่ะมันจะขึ้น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  อยู่ๆวันดีคืนดีมีข่าวอะไรมันก็ลงเอา <laughs> ลงเป็นร้อยเหรียญอะไรเงี้ยร้อยสองร้อยเหรียญมันก็เคยเกิดขึ้นมาเยอะแล้วนะเนี่ยแอดมินก็เลยทำกำไรจากตรงนี้แหละเวลามันขึ้นขึ้นลงลงเยอะๆก็อาศัยเวลาขึ้นก็ค่อยๆปล่อยของอะไรเงี้ยลงก็ซื้อเนี่ยได้กำไรมาก็หลายแสนอยู่นะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ถึงห้าแสนหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆก็คือยังไม่ถึงล้านเพราะว่าถ้าถึงล้านคือ นี่แหละถึงบอกไว้ว่าว่าประสบการณ์การเทรดทองประมาณนี้นะ แค่นี้ก็ได้กำไรแล้วเทรดง่ายๆวันนี้คงไม่ได้ทำอะไรแหละเพราะว่าดูแล้วมันยังไม่ถึงอ่ะ แล้วก็ตั้งเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จก็คงอีกไม่กี่นาทีก็คงนอนแล้ว ไม่ได้ดูอะไรแค่นี้แหละตัดคลิปก่อน